สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับออยอีกแล้วนะคะ กับการรีวิวรถยนต์ฟอร์ดนะคะ จากโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีนะคะ วันนี้นะคะออยมาพร้อมกับ Ford Everest นะคะ เป็นรุ่น Titanium Plus นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเลยนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับตัวสีขาวมุกนะคะ แล้วก็เป็นเบาะคอนยักภายใน เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวออยจะพาคุณลูกค้าไปชมกันนะคะ ว่าออยแต่งอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างค่ะสำหรับด้านหน้าเลยนะคะ ก็มาพร้อมกับชุดหน้ากระจังนะคะ จากเดิมที่เป็นหน้ากระจังจาก ฟอร์ดนะคะออยเปลี่ยนให้เป็นหน้ากระจังม้ามัสแตงนะคะ เป็นสีดำเงาแบบนี้เลย พร้อมตัวม้าด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นม้าที่มีไฟด้านหน้าด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นไฟ แอล อี ดี ให้ทั้งหมด สาม ดวงนะคะ ค่ะ แล้วก็ในรุ่นปีโฉม สองพันยี่สิบเอ็ด เขาจะมีคำว่า Everest นะคะ เป็นตัวอะคริลิกที่ฝากระโปรงแบบนี้มาให้แล้วด้วยนะคะ ตัวนี้มาเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลย แล้วก็ด้านหน้าที่เราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ก็จะเป็นชุดสเกิร์ตหน้าวิกเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ต แล้วก็ดูดุเพิ่มมากขึ้นนะคะ ในตัวของชุดสเกิร์ตนะคะ อ้อยตัดเป็นสีดำเงานะคะ เพื่อให้เข้าแล้วก็รับกับตัวหน้ากระจังด้านหน้านะคะ ซึ่งเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟหน้านะคะ ออยอัปเกรดให้เลยจากตัวที่เป็นไฟหน้าแบบ Bi แอล อี ดี นะคะ ออยอัปเกรดเป็น Mustang นะคะ เพิ่มครีบฉลามให้ สาม ครีบนะคะ แล้วก็จะมีตัวไฟวงแหวนด้านในนะคะ ตัวนี้ ส่วนรุ่น Titanium Plus เขาจะมีตัวไฟ Daytime Running Light หรือไฟกลางวันมาอยู่แล้วนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับ Everest นะคะ ด้านข้างนะคะ เขาก็จะมีเป็นคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะคะ ตัวนี้ออยใช้เป็นแบบแนบชิดกับตัวรถนะคะไม่มีการเจาะเพิ่มเติมไปที่ตัวรถนะคะ ออยใช้เป็นการซีลเก็บงานให้นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะนะคะ เพื่อถอยเทียบข้างตัวนี้มาให้กับคุณลูกค้าด้วย แล้วก็ยังมีระบบตรวจจับลมยางนะคะ มาให้อยู่แล้วนะคะ ในรุ่นของ Titanium Plus นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเน้นเป็นล้อแม็กเดิมนะคะ เป็นล้อแม็กล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้จากโรงงานเลย ตัวนี้ก็เป็นสีทูโทนนะคะ เป็นยางเดิมนะคะ เป็นยางออเทเรนนะคะ เหมาะกับการขับขี่ทุกสภาพถนนเลย แล้วก็ที่ออยติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ก็จะเป็นชุดครอบแก้มนะคะ จากเดิมที่เป็นโครเมียม อันนี้ออยครอบให้เป็นสีดำเงานะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะคะ เป็นสีโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ยังมีเป็นตัวไฟส่องสว่างด้านล่างมาให้กับคุณลูกค้าด้วย ค่ะ แล้วก็ที่ติดตั้งเพิ่มเติมให้นะคะ ก็จะเป็นตัวเบ้ากันรอยพร้อมกับตัวครอบมือเปิดนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของเบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้ก็ช่วยป้องกันการเกิดรอยนะคะ บริเวณที่เราเปิดปิดประตูรถเนาะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็มาพร้อมกับคิ้วกันสาดสี่ชิ้นเข้ารูปเลยนะคะ ส่วนตัวหลังคาออยทำเป็น wrap สติกเกอร์ให้นะคะ เป็นสีดำเงาครึ่งคัน ตัวนี้ก็ตัดกับสีรถซึ่งเป็นสีขาว แล้วก็จะทำให้รถเนี่ยดูดุและก็ดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับภายนอกนะคะ ก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาไปชมภายในกันบ้างนะคะ ว่าภายในเขามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับภายในรุ่นนี้นะคะ เขาก็มาพร้อมกับ ตัวพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ที่หน่วงตามความเร็วของตัวรถ แล้วก็ยังมีระบบ Adaptive Cruise Control นะคะ รักษาความเร็วแบบรักษาระยะห่าง แล้วก็ Lane Keeping นะคะ ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน พร้อมระบบ Multi Function นะคะ รับสายวางสายควบคุมเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ พร้อมกับ Airbag ทั้งหมด หก จุดนะคะ ส่วนหน้าจอนะคะก็เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ ที่มาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้รองรับ Android Auto Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ยังสั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้แล้วนะคะ และถ้าเกิดรถเกิดอุบัติเหตุนะคะ รุ่นนี้นะคะ สามารถโทรไปที่ศูนย์นรินทร์หนึ่งหกหกเก้า ให้กับคุณลูกค้าได้ กรณีที่ Airbag แตกนะคะ เพียงแค่ลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธเข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็ยังมีระบบปรับแอร์นะคะ แยกอุณหภูมิซ้ายขวาให้กับคุณลูกค้าด้วย แล้วก็ยังมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดแบบก้าวกระโดดนะคะ ช่วยให้คุณลูกค้าขับขี่สนุกทุกสภาพพื้นถนนเลยนะคะ แล้วก็ยังมีการปรับโหมดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดหินโคลนทรายหิมะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถปรับได้นะคะ ส่วนเบาะค่ะก็เป็นสีพิเศษเลย เป็นสีคอนยักนะคะ เป็นสีน้ำตาลโทนออกสีเบจแบบนี้เลย ก็จะดูรถหรูหราเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะ แล้วก็ตัวแผงข้างประตูเช่นเดียวกันด้วย แล้วก็ยังมีพร้อมกับพรม ห้าดี นะคะ อันนี้ออยติดตั้งให้นะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย แล้วก็ยังมีส อ่า scuff plate นะคะ welcome คำว่า Everest ด้วย สำหรับรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ ใบปัดน้ำฝนอัตโนมัติมาให้แล้วด้วยนะคะ สำหรับภายในรับชมเรียบร้อยแล้ว ออยขอไปชมด้านหลังกันบ้างนะคะ สำหรับด้านท้ายนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ จี แอล ซี นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโคมดำนะคะ ช่วยให้ดูดุเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สำหรับ Everest นะคะ ปกติจะมีไฟท้ายเพียงครึ่งดวงเนี่ยออยอัปเกรดให้นะคะ เป็นไฟท้ายเต็มดวงเลย สวยหล่อมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของคาดท้ายนะคะ มาพร้อมกับคาดท้ายแบบมีไฟนะคะ เวลาที่คุณลูกค้าเหยียบเบรก จะขึ้นเป็นคำว่า Everest สีแดงนะคะ เวลาที่คุณลูกค้าเข้าเกียร์ถอย ตัวนี้จะขึ้นเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ พร้อมกับชุดสเกิร์ตวิกเตอร์เช่นเดียวกับชุดด้านหน้าเลยนะคะ ตัดเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟตัดหมอกหลังแบบ แอล อี ดี ด้วย แล้วก็ในชุดสเกิร์ตนะคะเขาก็จะมีท่อคู่มาให้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะคะ ก็จะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตเพิ่มเนาะ แล้วก็ส่วนฝาท้ายนะคะ ยังเป็นระบบฝาท้ายแบบ hands-free นะคะ จะสามารถเตะเปิดที่ตัวรถก็ได้ หรือจะเปิดที่ตัวรีโมทก็ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็สามารถเปิดที่ตัวคอนโซลด้านในเช่นได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็อย่างที่ว่าแจ้งเลยว่าราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ ก็จะมีระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี ดี บี นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ แล้วก็ระบบป้องกันการพลิกคว่ำ แล้วก็ระบบช่วยจอดเทียบข้างให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ยังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ช่วยตรวจจับคนเดินถนนนะคะ ระบบเบรกฉุกเฉินให้กับคุณลูกค้าด้วยสำหรับคันนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากแต่งสไตล์แบบ clean clean minimal แบบนี้นะคะ แต่ก็ยังดูสปอร์ตแล้วก็ดูหรูหรานะคะ ก็สามารถนะคะโทรหาออยได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ สาม หก เก้า สาม สอง นะคะ หรือเป็น ไอ ดี ไลน์ตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ออยฝากคุณลูกค้ากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับออยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย